เดี๋ยวนี้ก็ขึ้นเริ่มต้นเป็นปีใหม่แล้ว อยากให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่บ้านเฮาเนี่ยให้พ่อลูกพ่อหลานให้พ่อแต่สิ่งดีๆ กับสิ่งมันที่มันบ่ดับบ่ดีก็ถือว่าผ่านไปครับ ปีเก่าแล้ว ปีใหม่สิเข้าเหตุมาให้ลูกให้หลานนี่
แม่ร่วมทำบุญ100 บาทขอบคุณค่ะ
พบแต่ความสุขความเจริญ ครับเฮ็ดพ่อสิได้ก็ให้ได้เฮ็ดพ่อสิมีก็ให้มี
การชยาเหรอคะ
ให้คนฮักคนหอมหมดประเทศคนละ
ที่ลูกหลานของเฮา ครับนำทีมงาน ได้ขอรดน้ำนะครับขอพรพ่อใหญ่แม่ใหญ่เป็นทีเรียบร้อยแล้วนั่นบัดนี้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็เลย ไปตักมีหยังสิตอบแทนกับบ่ฮู้นะครับก็เลยได้ฝ่ายผูกแขนซึ่งถือว่าเป็นฝ่ายผูกแขนฝ่ายผูกใจนะครับฮักลูกฮักหลานครับสิ่งนี้ผ่านหลังจากที่ สงน้ำแล้วนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่แล้วก็พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาที่ได้มีฝ่ายนะครับที่ฝ่ายก็มาผูกลูกผูกหลานเฮา
เหรอ พี่ก็ไม่อยากดีใจผู้ใหญ่
นะครับผู้ว่ามีกับผูกด้วยใจ นะครับผูกด้วยใจ อันนี้คือ ลูกหลานพี่น้องบ้านเฮาซึ่งหลายๆคนนะครับก็อยากอยู่ใกล้อยากไม่เห็นเพื่อเฮาเห็นอยู่ทั้งเวทีแล้วครับปัจจุบันเมื่อมีแต่ผู้อยากเห็นเมื่อเฮานี่แหงอยู่ใกล้เป็นแหงว่าใครเห็นเพราะว่าผู้อยู่น้ำกัน นะตื่นสายตลอดเพราะฉะนั้นเมื่อนี้ ทีมงานนกพงศกรนะครับ ได้ มาขอพรนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮากับคงสีอวยพรให้นับจากนี้ไป นับกับให้มีแต่สิ่งดีๆนะครับสิ่งที่เป็นมงคลในชีวิตนะครับทางพ่อใหญ่แม่ใหญ่กับพร้อมที่เสียการสนับสนุนนะครับให้กำลังใจ นะให้สู้ไป ทุกสิ่งทุกอย่างแต่มี อุปสรรคนะครับมีอุปสรรค ทุกอย่างก็มี สิ่งที่ราบรื่นนะครับ 100% แต่ว่า ก็ถือว่านกพงศกรก็นำทีม เสียงวิหคถึงสิมีอุปสรรคกับ พามาด้วยดีนะครับผ่านมาด้วยดีเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นคนที่แข็งแกร่ง นะครับผู้หนึ่ง นะครับเป็นคนที่แข็งแกร่งผู้หนึ่ง แล้วก็เป็นคนที่นำชื่อเสียงของอำเภอภูแก้วได้ไปประกาศให้ทั่วโลกรู้ว่าภูแก้วอยู่ไส นะเมื่อเขาเจ้าเห็นภูแก้วเราเขาเจ้าก็เห็น ตำบลค้อใหญ่นักซึ่งเป็นที่ พำนัก นะครับแล้วก็เป็นที่ ตั้งสำนักงานเสียงวิหคนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นโลตาดนตรี ส่วนดนตรีก็คงที่ มาต้องรอนะครับมาต้องรอเนาะแต่ในเวลาก็คงสิเล่นรถนะครับแต่ ว่า เอาพี่น้องพ่อใหญ่ครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาน้ำดื่มก็ตอนนี้จะมีน้ำดื่มมาบริการครับกินน้ำสักวันเนาะใจเย็นๆนะครับนี่ ก็เป็นความโชคดี นะครับ ที่เฮามีลูกมีหลานนะที่ เป็นคนที่มีชื่อเสียงนะครับแล้วก็บ่ลืมบ้านลืมเมือง ลืมบ้านเกิดเมืองนอนนะครับเพราะฉะนั้นจะต้อง ขอให้ลูกหลานเฮานะครับได้ รักษา
ว่า
คุณงามความดี
มาคุยกับแม่
แล้วก็ขออวยพรให้ นะครับ อาศัยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย